เจ็ด สาเหตุทำให้ผู้สูงอายุเวียนศีรษะอันตรายและไม่ควรมองข้าม ผู้สูงอายุส่วนมากมักมีอาการเวียนศีรษะบ่อยครั้ง ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตอย่างมาก เพราะเมื่อมีอาการเวียนศีรษะถึงขั้นหมดสติอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ เช่น การหกล้มนำไปสู่กระดูกแตก หักหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้การเวียนศีรษะเกิดได้จากหลายสาเหตุวันนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรที่เป็นสาเหตุของอาการเวียนศีรษะได้บ้าง หนึ่ง โรคระบบทางหูเช่นน้ำในหูไม่เท่ากันโรคหินปูนในหูชั้นในหลุด สอง โรคทางระบบประสาทและสมองเช่นเส้นเลือดในสมองตีบโรคพาร์กินสัน สาม ปัญหาบริเวณลำคอเช่นโรคกระดูกคอเสื่อมเส้นเลือดที่คอตีบหรือการหันศีรษะอย่างรวดเร็ว สี่ ความดันโลหิตตกฉับพลันเช่นลุกยืนอย่างรวดเร็วหรือหลังรับประทานอาหาร ห้า โรคทางจิตเวชเช่นโรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคย้ำคิดย้ำทำ หก ผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางประเภทเช่นยาลดความดันยาขับปัสสาวะยาปรับอัตราการเต้นของหัวใจ เจ็ด โรคทางตาเช่นต้อหินต้อกระจกจอประสาทตาเสื่อม การเวียนศีรษะในผู้สูงอายุเกิดได้จากหลายสาเหตุ ประกอบกันไม่จำเพาะเจาะจงโรคใดโรคหนึ่ง เพราะฉะนั้นหากผู้ใหญ่ในบ้านมีโรคข้างต้นควรพบแพทย์ เพื่อตรวจให้ละเอียด และนำยาที่ใช้ไปทุกครั้งคอยสังเกตอาการของท่านอยู่เสมอหากเป็นไปได้ควรมีคนดูแลใกล้ชิด เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันด้วย